ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากๆครับ
แต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะลองท้องด้วยการทอดกุนเชียงวันนี้ผมมีเคล็ดลับมาบอก
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยคือ
มันมันมัน
อ่ะ
อยากเอาไปทำให้ลูกกิน
เป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชมเวลาที่ทอดกุนเชียงมาท่านเคยทอดไหมแล้วมันไหม้บ้าง
ไม่
ดำบ้าง
อ่ะ
ไม่สวยบ้างไม่
แข็งบ้าง
ครับ
สุกบ้างไม่น่ากินบ้าง
อ่ะ
อ่า
ครับ
มันไม่น่าเชื่อมันมีเคล็ดลับ ซึ่งเราไม่รู้ถ้าคุณณวัฒน์ไม่บอกคุณณวัฒน์นี่แกไปสืบเสาะมา
ใช่ อ่ะมาครับ มาเลยครับวิธีแรกในการทอดทำให้มันสวยงามนะคือการทอดในน้ำตั้งกระทะใส่น้ำอย่างที่เห็นกระทะท่วมนะ
นี่ กระทะท่วมอะไรครับน้ำท่วม
เดาว่าประมาณสักท่วมกุนเชียง
น้ำท่วมกุนเชียงครับ
รอให้น้ำเดือดใส่กุนเชียงฝั่งนู้นเลยครับนี่ที่หั่นไว้
นี่ฮะ
นี่นี่นี่
ใส่กุนเชียงที่หั่นเป็นชิ้นๆลงไปเลย
นี่
ต้มไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งผัดกุนเชียงต่อจนน้ำมันของกุนเชียงนั้นเริ่มออกมาเองนะครับแล้วก็หรี่ไฟลง
อ๋อ
แล้วก็คั่วกุนเชียงต่อจนได้สีตามที่คุณชอบนะอันนี้สรุปใจความว่าเป็นการทำให้สุกด้วยน้ำหลังจาก
อ่า
อ่าฮะ
น้ำค่อนข้างแห้งไปแล้วเนี่ยคุณก็จะคั่วต่อน้ำมันในกุนเชียงจะออกมาเคลือบและก็จะเป็นอย่างที่ท่านประธาน
จะออก
แบบไหนแบบไหน
อยู่ข้างซ้ายนี่ข้างซ้าย
นี่นี่นี่นะแบบนี้
อ๋อนี่คือทอดน้ำ
นี่
ขออนุญาตพูดนิดนึงเวลาเห็นร้านข้าวต้มแล้วทอดอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือเขาใช้วิธีนี้ท่านผู้ชม
ใช่
ทอดน้ำ
มันจะไม่เยิ้ม
เขาใช้ทอดน้ำ
ทอดน้ำ
น้ำมันแห้งน้ำมันออกมาก็กลายเป็นทอดด้วยน้ำมันแต่กุนเชียงมันสุกสุกไปเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ ครับ
ฮะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนที่เอาไปต้ม
ต้มแล้วอ่ะวิธีที่สองครับทอดน้ำมันตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันพอท่วมเสร็จเรียบร้อยใส่กุนเชียงที่หั่นแล้วลงไปนะแล้วค่อยเปิดไฟกลางค่อนไปทางไฟอ่อนหมายความว่าน้ำมันยังต้องเย็นๆอยู่เอากุนเชียงใส่ลงไปเลย
เอาไปต้ม ใส่ไปเลย
นะครับแล้วหลังจากนั้นพอน้ำมันเริ่มร้อนขึ้นนะครับให้คนกุนเชียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอกุนเชียงเริ่มเหลืองให้หรี่ไฟอ่อนเน้นนะฮะไฟกลางถึงไฟอ่อนทอดต่อไปจนเหลืองสวยงามตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันใช้กระดาษซับมันอย่างขวามือด้านหน้า
นี่เลย
อันนี้ใช่ไหม
นะขวามือด้านหน้า
จะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่จะออกมาเป็นลักษณะนี้คืออันนี้พูดง่ายๆใช้น้ำมันทอดนั่นแหละ
อ๋อจะแข็งกว่า
ใช้น้ำมันทอด
แต่แทนที่ว่าน้ำมันเดือดร้อนแล้วแล้วไปทอดไม่ได้ไม่ได้
ไม่ต้อง
อ่ะ
กุนเชียงมันไหม้หมด
อ่ะ
ต้องใช้วิธีคุณณวัฒน์บอกค่อยๆเพิ่มไฟ
ครับ ค่อยๆเพิ่มไฟอย่างที่สามต้มก่อนแล้วเอาไปทอดอีก
นั่น
ตั้งกระทะต้มให้น้ำเดือดอย่างที่เมื่อสักครู่นี้วิธีที่หนึ่งนี่แหละแต่นำกุนเชียงที่ยังไม่ได้หั่นลงไปต้ม
อืม
ทั้งท่อนเลยนะฮะ
อืม
อันนี้นะครับต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นี่นี่อันนี้ต้มเสร็จแล้วอันนี้ต้มเสร็จแล้ว
นี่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  นี่นี่นี่ นี่
นะประมาณเจ็ดนาทีครับคุณผู้ชมนำขึ้นมานะครับแล้วก็ซับน้ำออกให้แห้งจากนั้นตั้งน้ำมันไฟกลางๆอ่อนๆนะรอน้ำมันร้อนแล้วนำกุนเชียงลงไปทอดจนเหลืองกรอบนำขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันซับน้ำมันออกหลังจากนั้นถึงจะหั่นอย่างที่ท่านประธานถือนั่นคือเอาลงมากลิ้งในน้ำมันเป็นที่เรียบร้อย
นี่ คืออย่างนี้ท่านจะเห็นอีกเหมือนกันในร้านข้าวต้ม
อืมอืมอืม
ร้านข้าวต้มกุ้ย ที่เขาแขวนอยู่หรือเขาทำอยู่แล้วมันเป็นอย่างนี้สีอย่างนี้อยู่แล้วแล้วเขามาถึงพอท่านสั่งปุ๊บยำกุนเชียงเขาเอาเนี่ยหั่นให้เลย
ครับ หั่นเลย
หั่นเลย
นี่แหละครับเขาทำมาเสร็จแล้วเขาทำมาแล้วอย่างนี้
นะ นี่สามวิธีนะครับต้มแล้วคั่วทอดโดยน้ำมันจบแล้วก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาทอดแต่ต้มแล้วค่อยมาทอดอย่าลืมนะครับต้องทั้งแท่งแบบนี้เลย
เป็นแท่ง อืมอืม
ก็ขอเสนอวิธีนี้ พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย